คุณผู้ชมเอาจริงเงินช่วยเหลือจากช่องแปดเนี่ยลงไปสู่พื้นที่ที่ประสบภัยพร้อมกับข้าวของด้วย เรายังแพ็คกันต่อเนื่องด้านล่างช่องแปดนะคะแล้วยอดเงินบริจาคของทุกท่านที่อยากจะช่วยเหลือคนประสบภัยไม่ว่าจะพื้นที่ไหนก็ตามนะ ทั้งหมดตอนนี้ ห้าสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท เราจะบอกตัวเลขทุกๆวันอยู่แบบนี้นะคะ พื้นที่ก็นอกจากเชียงรายอย่างที่เราเห็นกันเชียงใหม่ ลำปาง หนองคาย หรือว่าพื้นที่น่าน หรือใดๆก็แล้วไม่ได้ร้องขอเราก็เข้าไป หรือใครจะร้องขออะไรติดต่อมา เราจะนำของที่ท่านต้องการไปส่งมอบให้ เพราะว่าเป็นน้ำใจจากคนดูทางบ้านจริงๆที่มอบเงินสนับสนุนกันเข้ามา
จากจุดเริ่มต้นของการระดมทุนในวันนั้น ทำให้วันนี้พลังแห่งการให้จากทุกคนมอบโอกาสให้กับเด็กๆของโรงเรียนผาขวางวิทยา ในนามของโรงเรียนผาขวางวิทยา คณะผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครองทุกคน ขอกล่าวขอบคุณจากใจจริง ต่อโครงการช่องแปดปันน้ำใจ และประชาชนทุกท่าน ที่มอบงบประมาณสนับสนุนการสร้างรั้วโรงเรียนของเรา เหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนั้น ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนของเราเป็นอย่างมาก รั้วโรงเรียนที่เคยเป็นแนวป้องกัน และสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนต้องพังลงไป ทำให้ทั้งครู นักเรียน และชุมชนโดยรอบต่างเป็นกังวล อย่างไรก็ตาม ด้วยความเมตตาและน้ำใจจากช่องแปดปันน้ำใจ โรงเรียนของเราจึงได้รับการฟื้นฟู รั้วแห่งนี้ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความห่วงใยและการแบ่งปันที่งดงาม ความช่วยเหลือของท่านไม่เพียงแค่คืนความปลอดภัยให้กับโรงเรียนผาขวางวิทยา แต่ยังเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับนักเรียนและครูทุกคน ทำให้พวกเราผาขวางวิทยา มั่นใจว่าในสังคมนี้ยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่พร้อมจะช่วยเหลือและส่งเสริมการศึกษาเพื่ออนาคตของชาติ พวกเราทีมงานผาขวางทุกคน ขอขอบพระคุณจากใจ และขออำนวยพรให้ทีมงานช่องแปดปันน้ำใจ รวมถึงทุกท่านที่เกี่ยวข้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ขอให้โครงการดีๆนี้ ยังคงเป็นแสงแห่งความหวังให้กับสังคมไทยต่อไป
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย